เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 29 เมษายน 2566 แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คลังเตือนนับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับการยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใน 1 พฤษภาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะ กระทรวงการคลังแจ้งเตือนผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ให้รีบยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใน 1 พฤษภาคมนี้ ซึ่งล่าสุดมีผู้ยื่นอุทธรณ์แล้ว 1,261,446 ราย ล่าสุดนายพรชัยเทระเวชโฆษกกระทรวงการคลัง ได้แจ้งถึงความคืบหน้าข้อมูลจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ การพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะคะ ข้อมูลในวันที่ 28 เมษายน เวลา 13 นาฬิกา มีจำนวนทั้งสิ้น 1,261,446 ราย และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติที่ประสงค์จะยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ขอให้รีบดำเนินการยื่นขออุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์จะขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ โดยสามารถดำเนินการได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th และ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ช่องทางที่ 2 นะคะ ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงาน ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารออมสิน กรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ทั้งนี้เมื่อผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติแล้ว ได้ทำการยื่นขออุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบ หรือขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้ถูกต้องนะคะ ได้ที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์ การพิจารณาได้ด้วยตนเองหรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนดนะคะ โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 1 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับความคืบหน้าในการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ โดยข้อมูลในวันที่ 28 เมษายน เวลา 13 นาฬิกา มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ 13,308,808 ราย คิดเป็นร้อยละ 91.17 ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตน ท่านก็ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ได้ตามวันและเวลาของหน่วยงานที่กำหนดนะคะ ขอให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จ เพื่อจะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการนะคะ โดยยืนยันตัวตน 27 เมษายน ถึง 26 พฤษภาคม ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ยืนยันตัวตน 27 พฤษภาคม ถึง 26 มิถุนายน ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคม และท้ายสุดยืนยันตัวตน 27 มิถุนายนเป็นต้นไป ก็จะได้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 สิงหาคม 2566